โอ้ยโอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ3ดอกเลยนะคะวันนี้นะคะนี่เลย ขึ้นมา3ดอกเลยค่ะสีขาว2สีม่วง1นะคะ อันนี้นะคะเป็นอ่างบัวที่ Boomy Boom ซื้อมาใหม่นะคะ ซึ่งขนาด80นะคะ80นิ้วเนาะความกว้างเนาะ Boomy Boom ก็ ขนลงมาจากรถคนเดียวนะคะแล้วก็ เอาบัวมาใส่เองปลูกเองนะคะ นี่ค่ะก็ได้ผลงานอันที่น่า ชื่นใจมาให้ชมนะคะ ตอนที่ขนลงมาคืออ่างบัวหนักมากนะ คือยกลงมาเหมือนแขนปวดเป็นอาทิตย์นะคะ เหมือนแขนจะหลุดออกจากกัน <laughs> เพราะมันอ่างใหญ่อะค่ะ อ่างใหญ่เอาโทษทีนิ้วบัง โอเคนะคะเอาผลงานมาให้ชมกันค่ะ บัวสวยๆนะคะเขาบอกว่ามี3สีนะแต่เห็นแค่2สีนะคะก็เดี๋ยวรออีกสีที่3ไม่แน่ใจว่าสีอะไรเนาะน่าจะเป็นสีชมพูขอให้เป็นสีชมพูนะลูกสาวชอบสีชมพูกับสีม่วงแต่คุณแม่ชอบสีขาวนะคะ นี่นะคะสวยงามนะคะโชว์หน่อยนิดนึงเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอ่างบัวที่เราซื้อมานะ โอเคค่ะเพื่อนๆก็ความสวยงามของดอกบัวมาฝากนะคะมีปลาตัวน้อยแหวกว่ายอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เขาเรียกปลาเลยนะ ปลาหางนกยูงนะคะ ยังไม่ได้ให้อาหารนะคะเดี๋ยวจะให้อาหารเขานะคะน่าจะหิวแล้วแหละดูแล้วนะ หิวแล้วใช่ไหมหิวแล้วใช่ไหมลูก โอเคนะคะก็จะ นั่นเนาะ มีดอกขึ้นมาอีกอยู่นะ <laughs> โอเคค่ะเอาดอกความสวยงามของดอกไม้มาฝากนะคะวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ Boomy Boom ก็สวัสดีค่ะ ความสวยงามนะคะความสวยงามของ ดอกกุหลาบที่ Boomy Boom ปลูกไว้นะคะ คือต้นนี้ชอบมากเลยเพราะว่า เขาเป็นดอกตลอดปีนะคะ เป็นดอกตลอดปีเลยนะ นี่เลยค่ะ คือพอดอกอื่นเหี่ยวเขาก็จะเป็นมาเรื่อยๆอะเนาะ ชอบมาก ฝั่งนู้นก็มีนะคะกำลังออกดอกตุ้มนะ โอเคนะคะ ให้ชมความงามของดอกกุหลาบค่ะ <laughs> ชอบมาก อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือนะคะกำลังจะออกลูกนะคะ ต้นมะเขือกับต้นพริก <laughs> โอเคค่ะ กุหลาบสวยๆมาฝากค่ะ อันนี้คือบอนสีนะคะบอนสีสวยมากนะคะชอบสีเขาค่ะ สีเขาแบบชมพูสวยๆนะคะนี่ค่ะให้ดู เยอะนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ สวยให้ชมสีเขา สีเขาสวยมากชอบมากค่ะ ให้ดูความงามของเขานะคะ ว่างามแค่ไหนเนาะ สีสวยสดมากเลยนะคะ สีสวยสดมากเลยเห็นไหมคะ